ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำลายเสื้อกันนะครับ โอเค ขั้นแรกให้คุณเข้ากดไอ้นี่นะ เดี๋ยวดู นี่ครับ เดี๋ยวใหม่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม อืม กดไป แล้วกด เลื่อนลงมานะ แล้ว กดไอ้นี้นะ โอเค เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนในคอมนะ ให้คุณผู้ชมนั้นกดไอ้นี้เลย นะครับ โอเค นะคะ แล้วให้กดไอ้อันนี้นะ เสื้อยืดนะ นี่ อืม ให้กดเลือกไฟล์นะครับทุกคน เลือกไฟล์ นี่ แล้วกดเอกสารนะ แล้วกดไปที่รูปภาพนะ แล้วให้เลือกเลยนะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อ ตั้งชื่อมั่วๆเนี่ยแหละ โอ้ย อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ นี่ให้ทุกคนกดเลือกไฟตรงนี้นะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมวงยัง นี่ ตรงนี้ น่าจะ โอเค โอ้ย E X กดอัปโหลดเลย ให้คุณผู้ชมกดอัปโหลดนะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ได้มาแล้วนะ นี่ครับ เนี่ย ก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมเข้า Roblox แป๊บหนึ่ง ลายเสื้อ นี่ครับเราก็ได้มาแล้วลายเสื้อ นี่ นี่ครับ นี่ เอา นี่ครับได้มาแล้ว เดี๋ยวผมขอแต่งชุดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะได้ปิดคลิปเลย ลืมไปเลยเพิ่งโดนแบนมา จะไม่ทำรูปเอเนลอีกแล้ว ไม่อยากโดนแบน ไหนนะหน้า โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย